สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ เช่นเดิมค่ะกับช่องมาริสา channel นะคะ วันนี้นะคะพี่มาริสาก็จะมาดูวิธีอัปเดตแก้วสารพัดนึกค่ะเพื่อนๆในคลิปที่แล้วนะคะ แก้วสารพัดนึกที่เราวางไหลลงไป มีเพื่อนๆหลายคนทักถามมาว่า ประมาณกี่วันนะคะ คลิปนี้เราลงได้ประมาณ1 เดือนแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะแตกหน่อแตกกอออกมาง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ บอกแล้วว่าแก้วสารพัดนึกเขาเพาะง่ายเขาเลี้ยงง่ายมากค่ะเพื่อนๆ ประมาณ10 วันนะคะเขาก็จะเริ่มมีราก แล้วเขาก็จะเริ่มแทงหน่อออกมาประมาณ15 วันนะคะ และประมาณ1 เดือนเขาก็จะโตแบบนี้แล้วนะคะ แก้วสารพัดนึกหรือว่าพญาจงอางนะคะ เห็นไหมคะเราก็เพาะกันแบบ วิถีชาวบ้านง่ายๆนะคะ แล้วก็กลบดินรดน้ำอย่างที่บอกนะคะว่าเรารดวันเว้นวันยังไงก็ได้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพาเพื่อนๆมาทำการแพ็ค ต้นไม้กันดีกว่าค่ะ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆหลายคนอยาก แบ่งปันกันนะคะ ต้นไม้เรามีเยอะเราก็แบ่งปันก็คือแบ่งปันกับเพื่อนนะคะ เราก็จะแพ็คส่งทาง ไปรษณีย์ให้กับเพื่อนๆดูนะคะว่า เรามาแพ็คต้นไม้กันดีกว่าค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะเป็นไหลของแก้วสารพัดนึกนะคะ ที่เราเอาวางไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะคะเขาก็จะมีรากออกมาและเขาก็จะแตกหน่อแตกกอออกมานะคะ แล้วยังไม่พอนะคะ ข้างเขานี่เห็นไหมคะ ก็จะมีเริ่มหน่อแทงขึ้นมาอีกแล้วนะคะ นี่ไหลหนึ่งนี่เขาก็จะได้หลายต้นเลยนะคะ แตกออกมาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการแพ็คไปรษณีย์นะคะ แบ่งไปให้กับเพื่อนนะคะ มีเพื่อนๆขอมาค่ะ แล้วก็จะเอาดินใน กระบะที่เราเพาะไว้เนี่ยใส่ในแก้วนะคะ แก้วนี่ก็เป็นแก้วน้ำพลาสติกนะคะ ที่ เราซื้อกาแฟ ทานแล้วก็เราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็เอามาแพ็คใส่กล่องได้เลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็นำดินเข้าไปใส่ในแก้วกาแฟก่อนค่ะ ก็เอาดินใส่ลงไปก่อนอันดับแรกนะคะ เสร็จแล้วเราก็อัดดินเข้าไปเล็กน้อยให้มันแน่นหน่อยนึงนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ เสร็จแล้วก็เอาต้นแก้วสารพัดนึกนะคะ ที่เราแกะไว้ค่ะ ก็วางทับลงไป บนดินได้เลยนะคะ ก็ถนอมถนอมนี่นะคะ ก็มีไหล มีหน่อออกมาค่ะ ไหลที่เราตัดไว้นะคะ จริงๆเราผ่าหัวก็ได้นะคะ แต่ คิดว่าวิธีนี้มันติดง่ายกว่า ติดได้ง่าย ทำได้ง่ายกว่านะคะ ทำแบบวิถีชาวบ้านของเราค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ เราไปแพ็คกันดีกว่านะคะ วิธีการแพ็คเราก็แพ็คกันง่ายๆ ใส่กันง่ายๆเลยนะคะ เราไม่ต้องรากของเขา เพื่อนๆเห็นไหมคะว่ารากของเขายาวมากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาใส่ลงไปเลยค่ะ สังเกตรากของเขานะคะ เพื่อนๆเขาติด ถ้าเราใส่กล่องแบบนี้ก็ส่งแบบด่วนก็ไม่เกิน3วันนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ แล้วก็เอาดินวางทับข้างบนอีกเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่ค่ะ เป็นกระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็เอาไปซับน้ำ แล้วก็เอาไป ซับไว้ข้างบนดินอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อว่าดินจะได้ไม่กระแทกออกลงมา เดี๋ยวเราเอากระดาษทิชชู่ซับน้ำเสร็จนะคะ เราก็ค่อยๆยัดใส่ลงไปขอบๆต้นนะคะ รอบๆต้นอีกทีหนึ่งนะคะ ค่อยๆทำถนอมๆนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็จับให้แน่นๆเลยนะคะ และอันนี้ก็เป็นกระดาษผ้า เป็นผ้ากระดาษผ้าที่เขาใช้เช็ดมือค่ะ กระดาษเช็ดมือที่เป็นผ้านะคะ เราก็ ชุบด้วยน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ต้นไม้ ใส่รอบๆโคนต้นให้เขาก็ได้มีความชุ่มชื้นนานขึ้นมาอีกนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ปิดฝา แล้วก็ใส่แพ็กเกจนำส่งได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะ วิธีการแพ็คของส่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยค่ะ ทีนี้ปิดฝาเสร็จแล้วก็ทำการบรรจุใส่กล่องนะคะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ วิธีการแพ็คต้นไม้นะคะ นี่ใส่กล่องนะคะ เดี๋ยวเราที่ช่องที่บริเวณว่างๆของกล่องเราก็หาหนังสือพิมพ์นะคะ อัดเข้าไปให้เต็มๆให้แน่นๆก่อนนะคะ เผื่อว่าต้นไม้เขาจะ กล่องเขาจะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมาค่ะ เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ เราก็ทำการส่งได้เลยนะคะ เพื่อนๆรอรับ ได้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบดีมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องมาริสา channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ